สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมมานาสตอรี่ อ่ะก็ กลับมา เยี่ยมบ้านนะครับ ไม่ใช่อันนี้เป็นบ้าน ที่อุบลราชธานีเนาะบ้านพ่อตาแม่ยายครับ3-4 วันมาทำธุระ3-4 วันนะครับ เดี๋ยวก็กลับไปกกอกนะ พอดี กำลังว่าจะ ปลูกนะครับปลูกแตงโมนะครับ จะปรึกษากับพ่อตาเรื่องการปลูกแตงโมเดี๋ยวมีรายได้เสริมเนาะ ก็เลยเดินทางมานะครับ มาที่ ช่องเม็กนะครับ ตอนนี้อยู่ที่อุบลนะครับ ก็เดินทางมาถึงครับ ก็ประมาณ3 วันจะอยู่ที่นี่ประมาณ3-4 วันนะครับ ค่อยเดินทางกลับไปกกอกเนาะ นี่ก็เป็นบ้านพ่อตาแม่ยายที่อยู่ฮะ ปลูก โอ้ปลูก อันนี้ก็สาวได้ปลาแป้งมั้ย เออ มันเป็นยังไงท่องดี สบายดีตัว
เออสบายดี
เอาได้ลูกเคยแล้วบ่
ได้ดิ
โอ้ ตัวลูกเคยเห็นบ่
เฮ้ยเนื้อรังอ่ะ
โอ้ว่าสร้างวะ
นี่ก็ฝากงาน ซุปเปอร์บ่
ครับ
เห็นอยู่
เขาฟังเขากับพี่ซอง YouTube อ่ะเด้อ ฟางฮันนี่ชื่อซองเขา
เออเห็นอยู่
ฮะ อ๋อพอมันเลิกงานยังม่วงเลยไหม
คุณนะ5 โมงพุ่นละ
อ๋อมันไปเฮ็ดงานเฮ็ดงานยังล่ะ
ฮะงานเมาอยู่รีสอร์ทนี่
อ๋อเมายังอ่ะ
เมาเฮ็ดเสาปูนเฮ็ดอัน
อ๋อเป็นแบบกระท่องดีบ่น้ำกัดดีบ่
เฮ็ดท่อบ่ต้องดีมันเมาอัน
อ๋อ
อัน
อิฐบล็อก
เออ
แล้วเฮียนท่องดีสีสร้างไหมล่ะ
โอ้
ก็เป็นแต่อิฐบล็อกมากองไว้
บ่มีเงินสิสร้างให้
เออ
นั่ง บ่มีหยังเลย
เอานี่หลังนี้หลังนี้ผู้ใดอยู่บ้านหลังนี่
บ่มีไผ
มีคนอยู่บ่
มีแต่ไก่อยู่
เอามาสั่งมา
เอามาหา เอาแกมาหา มาตะกอนกว่า
เอ้าเอ้าก็จำเขาได้
โอ้ย
เอ้า
มาสิสัว
เออมา โอ้มันจำกินเลยเนาะ
จำกินหน่อย
โอ้มันดีใจ
ยาย
ดีใจบ่ได้ซื้อของเอ้าก็คือลามใหม่สิแม่
มันแดงมันก่น
อ๋อมันแลนมันคนบ่ โอ้
มันก่นผูกใหม่
โอ้มันละจำได้เนาะ
จำไหนนี่
ไอ้มีมาบ่ไอ้ผม
สงกรานต์สงกรานต์สิมา
บ่มาตัวบ่เห็น โอ้ยไงมาแต่อันหาก็ไปว่าสิไปงานเขา
ดีใจหลายของมาดีใจหลาย
ไปจักมา
จักหน่อยเนาะ
ครับ
มา
มีหมาที่ผมเลี้ยงไว้นะครับ ทุกคน เอามาไว้กับแม่ยายนะครับ โอ้มันจำได้เนาะ มันจำได้ไปหลายปีมันจำได้จน
โอ้ยมันบ่ลืมเลยหมา
โอ้
แต่ศาสตร์มันสิลืมหมาน่ะ
ปล่อยอยู่เนี่ย
โอ้อ๋อ เออหวัดดีหวัดดี เอาละบ้านผู้ใดยัน
ฮะ
บ้านผู้ใด
บุตร
บุตรออกเฮียนแล้วบ่
ออกงาน
มาอยู่นี่ อ๋อ เอาอยู่ส่วนตัวเลย
เออ
อ่ะหวัดดีหวัดดีหวัดดี โอ้ นี่ เอ้า แต่ก่อนเป็นบังนั่งอยู่หั่น เรื้อออกแล้วบ่ เรื้อออกมาแล้ว นี่ครับ นี่ก็เป็นลูกเป็นหลานครับผม พากันอยู่จังซี่เนาะ
โอ้ย แค่สามรถ
เอ้า ทวี เป็นจังได เบิ่งควายบ่ เลี้ยงควายบ่ เออ
ต่อไปมันต้องซุปเปอร์
ทวีสบายดีบ่ เออ โอ้ อ่ะ สวัสดี FC อ่ะ สวัสดี FC นะ ชื่อว่าจังไดครับผม
ทวีคำครับ
อะไรเนาะ
ทวีจันทร์คำครับ
ทวีจันทร์คำ
ครับ
โอ้ เลี้ยงควายบ่บัดนี้
ผมควายผู้เดียว
โอ้ เอากล้วยไปกินแล้วนะ กล้วย
เอากินไปรอผู้ใหญ่เหงื่อแตก
เอ้า พ่อสวัสดีครับพ่อ โอ้ เลิกงานแล้วบ่ โอ้ เฮ็ดงานหยังมาพ่อบัดนี้ เฮ็ดงานหยังมาบัดนี้
เฮ็ดงานเทเสาฮั้ว
เสาฮั้ว เป็นงานรับเหมางานรายวัน
งานรับเหมา
โอ้ รับเหมา
แล้วมื้อละ 600 มื้อละ 500 กว่า มีแต่ 500 กว่า
โอ้
600 700 ฮอดรถแล้วบ่
ครับ
ให้ได้อยู่นี่แน่บ่ มีแล้ว
อ่ะ เอากล้วยเดี๋ยว
มาฮอด
ที่พ่อเฒ่าครับ เพิ่นเฮ็ดงานรับจ้างทั่วไป มันบ่พอ
รับจ้าง
ครับผม เทปอกเทปูน รอศอกรอเสาเนาะ หาอยู่หากินไป เฮ็ดกับไผครับ เจ้าเฮ็ดกับไผ เฮ็ดกับอาวนี่บ่
อาวนี่ละ
เออ
ก็เขาจะได้เงินอันนั้นตัวเงิน อันเงินผลกระทบ เงินผลกระทบคือน้ำท่วมน้ำหยัง
อ๋อ
เฮ็ดอยู่บ่ ว่าน้ำนาน้ำท่วม
อยู่นี่บ่
นี่กินทอนนี่
บ่
ทุกกี้นี่ก็มี
อ๋อ
มีรายชื่อละ
ครับ แล้วของแม่มีรายชื่อบ่
แม่บ่มี แม่บ่มีผลกระทบ
อ้าว บ่มีผลกระทบเป็นไง
บ่มีผลกระทบแบบว่าน้ำบ่น้ำท่วมน้ำหยัง
อ๋อ เออ ครับ เพิ่นท่วมไงเพิ่นได้จัง เฮาบ่
เพิ่นได้ เฮาก็บ่ได้ เออ บ่เป็นหยัง
ฮะ บ่ได้หยังมาต้อนมีแต่เครื่องนอนเห็นปฏิทินเอาไปเบิ่งได้ไหม มีแต่เครื่องนอน
เออเฮ็ดจะได้ก็ได้
ครับเอ้าก็ ประมาณนี้ครับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมซองเนาะมาบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าครับผม มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนานะครับ แล้วก็พอดี ยืมเงินสหกรณ์มานะครับยืมเงินสหกรณ์มาเนาะก็จะเอา เงินมาจากสหกรณ์ด้วยนะครับแต่ว่าจักพ่อดอกเดี๋ยวอยู่กับแม่บ้านนะต้องถามเบิ่ง นะ ก็ถึงมาต้องส่ง สหกรณ์เนี่ยคือไม่ลดต้นลดดอกครับ ส่งเฉพาะดอกนะครับแต่ถ้าเรามีเงินต้นเราก็ไป ส่งให้เขานะครับ เดี๋ยวเอาหน้าไปจำนองหน้าเจ้าของเนี่ยหน้าน้ำมุนน้ำมั่งนะที่เพิ่นให้นะครับ ประมาณนี้ ก็เลย มาปรึกษาหารือเพิ่นเบิ่ง ดินเกิดจากปลูกแต่บอกแตงโมให้เพิ่นปลูกสินะเจ้าของก็จะได้เป็น มาซอยบ้างบางครั้งสินะฮะ ว่าทั้งไห้ของแอปเปิลได้อยู่ทั้งพุ่นล่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นะ เพิ่นก็แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนแล้วล่ะ แบ่งกันเป็นสัดเป็นส่วนแล้ว นี่ทั้งนี้ก็เป็นของเพิ่นของแอปเปิลได้อยู่ทั้งส่วนของเพิ่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะฮะ ก็บ่หลายดอกนะฮะ เอาไปเข้าสหกรณ์เอาโฉนดไปเข้าสหกรณ์ไว้ <laughs> ถึงว่าต้องส่ง กับนี่แหละกำลังทอมเงินมาส่งดอกเบี้ยเพิ่นครับ10,000 กว่าบาท พ่อเฒ่านั่นก็ลูกขลานครับผม นะลูกน้องเมีย นะ
เอามาคือเบิ่งอะไรนี่มา
นี่ฮะอันนี้ก็ลูกกับหลานครับผม กับมีอยู่ประมาณ3ขั้วฮะ3ขั้วอยู่นี่ อยู่ร่วมกันบ้านหลังเดียว นี่ฮะ
อันนี้มุกไปเที่ยวเอา
เนี่ยคนประมาณเท่านี้อยู่ร่วมกันบ้านหลังเดียวนะฮะ
มาปลาตอกเยียนหางให้เขามาเนี่ย
เอาแก้ให้นะ
จับตัวไหน
เอาเสือไปไว้นี่
ไป
ของไปไว้ของ
ทาน
หาปลาออกมา
ปลาไปซื้อทาน
ไอ้ไปซื้อทานเจ้าที่ไปซื้อ
ไปซื้อทานไป
เจ้าไปซื้อที่ล่ะ
นี่มันอยู่ได้นี่ ไม่ใช่มาเดี๋ยวตัว
เออ
อยู่แต่
<coughs> สหกรณ์นี่ส่งเนี่ยได้ก็พอ
เอาก่อนส่งตลอดก็นี่ละ
ดอกดีบ่
เออ
ที่ถึงนี่บ่
ฮะ
เดือนนี้ก็เดือนหน้านี่บ่
ยันนานี่ละ
โอ้
ยางสาย25
โอ้ยทอมเงินพ่อมันเนาะสหกรณ์เนาะ
จ่อยดอก6,000ก็คือดี
ของพ่อแล้วบ่ เอาพากันกลับบ่
บ่ค่ะไปซื้อ
เออไป
ไปซื้ออย่างซื้อทาน
เออ
เอาเนี่ยผมซื้อทานนะ
ไปบ่แสน ไปเกือบ
เออหาแม่ก็ได้
ไปเกือบมา ไปเกือบบ่
ลูกหลานฮะ
หาเรื่อง
นี่พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
บ่ใส่กันมา
เดี๋ยวว่างัดใส่เป๋ากู
บ่ใส่กับมาเสียน แม่ใส่เลย เมื่อกัน
เอาประมาณนี้ครับสุภูกันก็ สามมือสี่มือครับมาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะมาเบิ่งให้เบิ่งหน้านะครับแล้วก็ ทำเงินส่งสหกรณ์นะครับ เอา สหกรณ์ที่ไปกู้ยืมเข้ามาแล้วเอาโฉนดไปจำนอง แล้วก็มาเบิ่งให้เบิ่งหน้านะครับมาปรึกษาหารือเพิ่นเบิ่งว่า จะปลูกแตงหมอกแตงโมเป็นยังไงสินะ ประมาณนี้นะครับ ก็เลยต้องมาก่อนนะครับมา พอถึงเวลาส่งแล้วเนาะเอานี่คือบรรยากาศล่าสุดครับผมขอราสามือสีมือเด้อเดี๋ยวจะกลับไปกกอกนะฮะ เอามาธุระก่อนนะครับ บ้านพ่อตาบ้านพ่อเฒ่าครับผมสลินทรสกลนครสวัสดีครับสลินทรอุบลราชธานีสวัสดีครับผม